นนท์มาแล้วครับ วันนี้พามาชมวิหารสวยแห่งแดนใต้ครับผมเป็นพระอารามหลวงที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับผมไปกันเลยครับ
บริเวณทางขึ้นวัดนะครับ เป็นเนินเขาขึ้นมา ขับมาประมาณ100 เมตร ขวามือ จะเจอป้ายวัดสีแดง เด่นเลยครับผม วัดแก้วโกรวาราม พระอารามหลวงครับผม เห็นพระวิหารนั่นเลยครับ ไปรับชมความสวยงามของพระอุโบสถด้านในกันครับ นั่นเลย โอ้ สวยงามครับ มาเดินลอดซุ้มวัดมานะครับผม ทางด้านซ้ายมือครับ อารามหลวงเดี๋ยวไปรับชมกัน สวยงามมากเลยครับ เป็นพระวิหาร หลังคากระเบื้องสีออกน้ำเงินนะครับ โครงตัวพระวิหารสีขาว เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชมด้านในกันครับ สวยมาก ที่จังหวัดกระบี่ครับผม อำเภอเมือง ไปกราบสักการะองค์พระด้านในกันครับ
ช่วงวันที่ผมขึ้นมาถ่ายทำนี้มีเสียงจิ้งหรีดร้องดังลั่นทั่ววัดตลอดเลยครับผม เพราะอีกด้านหนึ่งของพระอุโบสถเป็นป่าที่สมบูรณ์เลยครับ
ซ้ายครับผม เป็นพระอุโบสถนะครับ เพราะว่ามี พัทธเสมาลายล้อมอยู่ สวยงามมากครับ อันนี้บริเวณด้านหน้านะครับ
ตัวพระวิหารจะเป็นสีขาวนวลมุกนะครับ ส่วนด้านใน จะสวยมากครับ
ท้องฟ้ากำลังสวยเลยครับ
ทางที่จะขึ้นมากราบสักการะพระประธานในพระอุโบสถมี2ทางนะครับ เดี๋ยวไปชมกันอีกด้านหนึ่งครับผม เป็นฝั่งที่ต้องเดินเท้าขึ้นมาประมาณ200 เมตรครับ
พาเพื่อนๆมารับชมวัดอารามหลวง วัดสวยวัดหนึ่งที่จังหวัดกระบี่นะครับ เห็นทางด้านหน้านู่นเลย ไปกันเลยครับ สวยงามมากครับผม ทางขึ้นทางซ้ายทางขวามี องค์พญานาค อยู่ทางบันไดนะครับ ทั้งสองฟากฝั่งเลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชมความสวยงามกันครับ ไปกราบสักการะองค์พระประธานด้านในพระวิหารกันครับผม ที่วัดแก้วโกวรารามครับผม พระอารามหลวง ถึงแล้วครับ เห็นด้านหน้านู่นเลย สวยมากครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชมด้านในกันครับผม พระประธานภายในพระอุโบสถนะครับ สวยเลยครับ มีภปรอยู่ตรงกลาง ด้านซ้ายพระโมคคัลลา ด้านขวาพระสารีบุตรครับผม มีพระศรีอริยเมตไตรทรงถือพระกัน อยู่ทางด้านขวาครับ วัดแก้วโกรวารามครับผม อารามหลวง ด้านในพระวิหารสวยมากครับ
ภาพวิวเมื่อมองออกไปทางด้านนอกของพระวิหารสวยมากครับ เพราะเป็นฝั่งที่เห็นเป็นทะเลครับผม
บริเวณด้านนอกวิหารนะครับ ด้านซ้ายครับ ด้านขวาครับผม ให้เพื่อนๆเห็นโดยรอบเลย นี่สวยมากเลยครับ ประตูทางเข้า พระอุโบสถเห็นพระประธานองค์ใหญ่อยู่ตรงกลางเลยครับ สวยงามเลยครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชมจุดต่อไปครับ บริเวณภายในพื้นที่วัดนะครับ มีต้นค้ำปูใหญ่เลยครับ มีช้างสองแม่ลูกอยู่ โอ้สามครับ มีตัวผู้อยู่ฝั่งนู้น เป็นรูปปั้นช้างป่านะครับ สวยเลย เห็นไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ปากทางถ้ำเสือครับผม วัดร่มรื่นมากครับผม จำลองป่ามาไว้ในเมือง พาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆครับ นั่นเลยครับ ช้างสองแม่ลูก ส่วนตัวผู้อยู่ทางนู้นครับ ตัวใหญ่มากครับผม ทางวัดจำลองพื้นที่ป่านะครับ โอ้ เท่าช้างจริงเลยครับผม สวยงามมาก พาเพื่อนๆเดินดูรอบๆเลยครับ มองกลับไปทางด้านล่างครับผม มีบ่อน้ำครับ ยังมี ช้างอยู่3เชือกครับ ไปกันต่อเลยครับ adventure เลย สวยงามมากครับ ร่มรื่นเลย